อันนี้จะเป็นชุดคลัทช์เดิมนะครับ ที่รื้อออกนะครับ ผ้าก็บางแล้วนะ แล้วก็หวีนะครับ แล้วก็ ตัวไฟวินนะครับ สวัสดีครับ JRC CLUTCH นะครับ วันนี้นะครับเรามาทำการติดตั้งชุดคลัทช์กันนะครับ เป็น Ford สองจุดสอง ตัวนี้นะครับ ปัญหาก็คือ คลัทช์จมนั่นเองนะครับ อาการยอดฮิตเลยนะตัวนี้ ลูกค้าแจ้งมาว่าคลัทช์จมนะครับ แล้วก็ขับรถมาทิ้งไว้นะครับ ให้เราทำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าชุดคลัทช์เราจะใส่อะไรกับคันนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูเลย อันนี้นะครับ ในส่วนของการถอดเกียร์นะครับ ก็เดี๋ยวเราถอดออกหมดแล้วนะครับ นี้เราถอดหัวตรงนี้ออกนะครับ เราทำ mark ไว้นะ บางคันก็จะถอดตรงจุดนี้นะครับ ถ้าถอดจุดนี้เนี่ยเราต้อง ขีดเส้น mark ไว้แบบนี้นะครับ เวลาใส่ไปมันจะง่ายนะครับ ไม่งั้นต้องมาหาตำแหน่งเกียร์ใหม่ นะฟอร์ดก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราเอาลงนะครับ อันนี้จะเป็นชุดคลัทช์เดิมนะครับ ที่รื้อออกนะครับ ผ้าก็บางแล้วนะ แล้วก็หวีนะครับ แล้วก็ ตัวไฟวินนะครับเนี่ย ผงคลัทช์เยอะเลยนะ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดนี้ให้นะครับ ชุดที่เราติดตั้งนะครับ ถ้า ติดตั้งเนี่ยสำหรับรถเดิมนะครับ ก็เราบริการติดตั้งชุดคลัทช์ OEM แท้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ของ LUK นะครับ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เป็นหวีนะครับ ตัวนี้หวีกดนะครับ แล้วก็แผ่น นะครับ แผ่นคลัทช์นะครับ ตัวนี้นะ เราเปลี่ยนยกชุดเลย แล้วก็ไฟวิน อันนี้เราปรับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดนี้เลย ตัวนี้จะเป็น สิบเอ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็อีกที่ชิ้นหนึ่งนะครับ ที่สำคัญที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ จะเป็น ชุดลูกปืนปั๊มนะครับ ลูกปืนปั๊มล่าง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปัญหาที่แตกรั่วกันบ่อยนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราแกะเปลี่ยนให้นะครับ ของใหม่หมดนะครับ อันนี้เป็นตัว วาล์วดักน้ำมันบนนะครับ ที่จะแตกส่วนใหญ่เขาจะแตกที่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะ แล้วก็ข้อต่อปั๊มนะครับ ตัวนี้ไม่กี่บาทนะครับ เปลี่ยนเลยนะ ตัวพวกกิ๊บมันชอบหลวมนะ ชุดนี้ลูกค้าเลือกเป็น ชุดคลัทช์แท้ตรงรุ่นนะครับ แต่ถ้า เป็นของ JRC นะครับ ต่างกันยังไงนี่นะครับ ของ JRC จะเป็น แผ่นผ้าผสมทองแดงนะครับ ตัวนี้ สิบเอ็ด นิ้วพรีเมียมนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ JRC นะครับ ส่วนหวี จะเป็นหวีตัวนี้นะครับ ก็คือ ชั้นเดียวนะครับ ซึ่ง เพิ่มแรงกดนะครับ Modify สำหรับรถ รีแมป นะ ก็อันนี้แล้วแต่การเลือกใช้งานนะครับ อันนี้นะครับ เรารื้อชุดลูกปืนปั๊มล่างนะครับ อันเนี้ยมันไม่มีหยดนะ แต่เดี๋ยวจะลองกดเทสดู ผมคิดว่ามันน่าจะเสีย กดเลยช่าง อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว สามตัวที่เราแจ้งไปที่ต้องเปลี่ยนนะครับ อ่า ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวบนนะนี่ แล้วก็ตัวนี้ข้อต่อนะครับ เปลี่ยนหมดเลยนะ ชุดนี้ นะครับ ปั๊มบนตัวใหม่นะครับ นี่ นี่นะครับ เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ ก็คือชุด ลูกปืนปั๊มล่างนะครับ อ่า เปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับ ใส่ติดตั้งได้เลยนะ แล้วก็ล็อกน็อตแค่นั้นนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องตั้งอะไร แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ นะครับ กิ่งไม้นะครับเขาเรียก ที่ตัวต่อจากข้อต่อ นะครับ เราก็เปลี่ยนใหม่ด้วยนะ ตัวนี้เปลี่ยนไปเลย พวก เก็บพวกนี้ครับ ตัวนี้มันก็เป็นตัวไว้ไล่น้ำมันนะ
ครับ
ตัวไล่น้ำมันนะครับ ชุดนี้ บางทีไล่มานะครับ ตัวนี้มันจะชอบหลวมนะ เคยเจอคือพวกโอลิงรั่วนะครับ ตัวนี้มันต้อง ถอดเกียร์เลยนะ เพราะตัวนี้เสียเปลี่ยนเลยครับ ตัวไม่กี่ร้อย ช่างติดตั้งครับ ไอตัวที่ตัวที่เราเปลี่ยนนะครับ ก็คือตัวข้อต่อตัวนี้นะครับ มันคือตัวไล่ลมปั๊มคลัตช์นะครับ อ่า มันจะมีกิ๊บสองตัวนะ
เราต้องเอากิ๊บตัวในครับ ออก
ตัวในออก อ่า
แล้วก็ดึงดึงสลัก แล้วก็ชัก
อ่ามันจะมีสายสายอ่อนต่อมานะจากตัวรถ
ครับ ครับ
ก็คือตัวน้ำมันนะครับ เข้านี่นะ แล้วเราก็ปลด อ่า แล้วก็ไล่น้ำมัน
ปลดปลดตัวเดียวครับ
อ่า
ตัวนี้จะปล่อยให้มันล็อกสายไว้
อ่า มันจะเป็นตัวกิ๊บดึงนะ ตัวนี้
ครับ
อ่า พอพอเราไล่เสร็จปุ๊บ เราก็ล็อกไปเหมือนเดิม เพราะเดี๋ยวมันอยู่ใต้ท้องมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ มันจะโผล่มาแบบนี้นะ อ่ะ ล็อกเหมือนเดิมครับ อ่า แค่นี้นะครับ อันนี้คือตัวไล่ลมของ Ford สองจุดสอง นะครับ ที่ที่เคยเจอนะครับ มันจะมีตัว โอลิงนะ ที่ต่อเสียใช่ไหมพี่
ครับครับ
โอลิงมันจะเปื่อยนะ มันก็รั่วได้นะครับ พอรั่วปุ๊บถอดไม่ได้เลย เพราะกิ๊บล็อกมันอยู่ในเกียร์นะครับ เพราะฉะนั้นแกะอีกรอบนะครับ พวกนี้รื้อแล้วถ้าเป็นผมก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเอา Ford นะครับ ไปลองกัน ตอนนี้ไล่น้ำมันเรียบร้อยแล้ว ไล่ลมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวปั๊มคลัตช์ที่จมก็หายแล้ว เดี๋ยวเราเอารถไปลองขี่กันนะครับ ไป test ดูกันไป สำหรับตัว Ford Ranger นะครับ สองพันสอง นะครับ หรือตัว Mazda บี ที ห้าสิบ Pro เนี่ยครับ ตัว สองพันสอง เนี่ยก็คือเป็นอาการประจำตัวของเขาเลยนะครับ คลัตช์จมนะครับ ซึ่งถ้าเวลาคลัตช์เริ่มจมแล้วเนี่ย ผมแนะนำก็คือให้รีบเปลี่ยนนะครับ ไม่งั้นถ้ามันรั่วเยอะ หรือแตกเยอะเนี่ย คุณได้ใช้รถสไลด์แน่นอนนะครับ เอาเงินที่จะใช้รถสไลด์นะครับ มาเปลี่ยนดีกว่านะครับ ก็ หรือ นะครับ ถ้าคลัตช์ยังไม่หมดก็เปลี่ยนแค่ตัว สามทหารเสือนะครับ ลูกปืนนะครับปั๊มล่าง แล้วก็ ตัววาล์วน้ำมันบนนะครับ แล้วก็ตัวข้อต่อไล่ลมนะครับ สามตัวนี้นะครับ จบเลยนะ แล้วก็เสียค่าแรง แต่ถ้าคลัตช์หมดแล้วก็เปลี่ยนชุดคลัตช์ได้เลยนะครับ ตามที่เราลงให้ดูว่าชุดเต็มแบบนี้นะครับ ใครสนใจในส่วนของชุด Ford ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ในเพจ JRC CLUTCH นะครับ ขอบคุณครับ